เอาละครับผมก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง อาร์ จี ที นะครับผมอยู่กับผมครับหลิว อาร์ จี ที วันนี้ครับ เราก็ยังอยู่กันกับเกม Seal Server Epic นะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำ quest เอ่อที่เมือง sevis นั่นเองนะครับผมก็เป็น quest ใช้เพิ่มชื่อเสียงของเราของตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ชื่อเสียงของผมมีอยู่ประมาณเออ หนึ่งแสน แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบห้าชื่อเสียงนะครับผมส่วนยศของผมนั่นก็คือคิงนั่นเองครับผม อ่าเราสามารถเพิ่มยศได้อีกนะครับโดยที่เรามาทำ quest ที่เมือง sevis นั่นเองนะครับผม โดยการที่แบบว่า เออเพื่อนๆหลายๆคนคงเห็นในเพจกลุ่มซื้อขายใช่ไหมครับที่เขาโพสต์ขายขยะ sevis เอ่อกองละ สิบ บาท ยี่สิบ บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม โดยขยะที่เราจะใช้ก็จะ มีดังนี้เลยนะครับผมตามที่ผมขึ้นหน้าจอนี้เลยแต่ว่า ตอนนี้ผมมีขยะแค่ฟัน เอ่อ ฟันปลานั่นเองนะครับผมมีแค่ฟันตัวนี้อ่า ผมก็มีขยะพร้อมแล้วนะครับผมแต่ว่าผมยังส่ง quest ไม่ได้นะครับผม <coughs> ไม่เหมือนมัน quest sevis เนี่ยมันไม่เหมือนกับเอ่อ quest ทั่วไปอ่ะอย่างเช่น quest เริ่มต้นหรือว่า high quest ที่เมืองแซดหรือว่าอาจจะเป็น quest ป่า เอ่อ quest ป่าสามหนึ่งห้าอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนกันอันนี้เราต้องทำ quest ของเขาก่อน โดยเงื่อนไขการทำ quest นั่นก็คือ หนึ่งนะครับผมเราต้องมีก็มีมีมีแค่เงื่อนไขเดียวครับผมก็คือเราต้องมีตัวเลเวลของตัวละครนะครับผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงเลเวลสองร้อยยี่สิบเก้านั่นเองนะครับผม ซึ่งเซิร์ฟ Epic เนี่ยเราสามารถส่ง quest ได้จน ยศเราถึงเออเป็น สามสี่ ล้านเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่าวิธีการทำ quest นั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับผมที่เรา ที่เราเราจะเป็นต้อง warp มาที่ หรือว่าเดินมาที่เมือง sevis ก่อนครับผม อ่าแล้วเราก็ไป ที่ เควส sevis ครับผม เอ็น พี ซี เควส sevis นะครับผมจะอยู่เฮ้ยเดินเดินผิดทาง นี่ครับผมเห็นไหมครับมีคนตั้งร้านขายด้วย อ่าถ้าเราไปขายที่ เอ็น พี ซี อ่ะเราขายได้แค่สองร้อยสิบบาทแต่ถ้าตั้งร้านขายอ่ะขายตั้งห้าร้อยเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าเป็น quest sevis นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเออ จุดอันนี้ด้วย จุดจุดหาของขยะนี้ด้วย ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะรู้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ เดี๋ยวผมก็จะบอกในคลิปนี้คลิปเดียวเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับผม ตอนแรกนะครับผมเรามาถึงเมือง sevis ใช่ไหมครับ อ่า พูดวกไปวนมาอีกแล้ว เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ พูดคุยกับเขาครับผม แล้วเราก็คุยกับเขา คุยกับเขาเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะเปลี่ยนหัวข้อนะครับผม อันนี้ใช้เวลานานหน่อยว่า เอ็น พี ซี เขา เออ ออกจะหยิ่งๆหน่อยนะครับผม อ่า นี่ครับผม เราคุยพยายามคุยกับเขาไปเรื่อยจน จนเปลี่ยนหัวข้อแบบนี้ ให้เราเลือกข้อสองครับ เราจะไม่ได้ quest อะไรมานะครับผม อ่า แล้วทีนี้เราก็คุยกับเขาเหมือนเดิมครับ คุยกับเขาไปเรื่อย ชมเชย พยายามชมเชยเขาไปเรื่อยครับผม ชมเชยเขาไปเรื่อยจนกว่าจะเปลี่ยนหัวข้อเหมือนเดิมครับผม อ่า นี่ครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนหัวข้อไปแล้ว มันจะมีให้เราเลือก หนึ่งถึงสาม ใช่ไหมครับผม ให้เราเลือกข้อสองครับ แล้วเราก็คุยกับเขาอีกทีหนึ่งครับ ถามคำถาม ถามคำถามไปเรื่อยครับผม จนกว่าจะเปลี่ยนหัวข้อครับผม เหมือนเดิมครับ อ่า พอเปลี่ยนหัวข้อแล้วใช่ไหมครับผม พอมันเปลี่ยนหัวข้อแล้ว ส่วนตอนนี้ให้เราเลือกข้อหนึ่งนะครับผม อย่างเช่นหัวข้อแรกใช่ไหม เออ อย่างเช่นตอนแรกใช่ไหมที่เราคุยอ่ะ ให้เราเลือกข้อสอง แล้วก็มาข้อสอง ส่วนตอนนี้ให้เราเลือกข้อหนึ่งครับ แล้วทีนี้เราจะได้ quest มา ก็คือเป็น quest ตัวนี้นะครับผม อ่า ถ้าเพื่อนๆทำไปพร้อมผม เพื่อนๆดูชื่อ quest ด้วยนะครับผมว่าชื่อ quest เหมือนกันไหม อ่า พอเราได้ quest ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ครับผมให้เราออกไปด้าน warp ขวามือตรงนี้นะครับผม เมือง sevis มันเดินอัตโนมัติไม่ได้นะครับผม เราต้องเดินค่อยๆเดินไปเองครับผม ออกไปทางด้านขวาครับ แล้วเราก็เข้า warp ไปเลย เพื่อที่เราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี ยิปซีที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ อ่า ครับผม เราก็มาคุยกับ N เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับผม เอ้ย ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม เอ็น พี ซี เขาจะเป็น เขาจะขายของด้วย นี่ครับผม เพื่อนๆดูในแผนที่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขยายให้ นี่ครับผม ก็คือจะเป็นยิปซีเมอร์ชันนะครับผม นี่ครับผม เขาจะขายของด้วย แต่เราไม่ได้ซื้อของในนี้นะครับผม เราจะคุยกับเขาครับ อ่า กดถัดไป แล้วก็เลือกข้อหนึ่งครับ แล้วก็ ถามราคาเลือกข้อหนึ่งครับผม อ่า quest เรายังไม่หายใช่ไหมครับ คุยกับเขาใหม่ครับ แล้วก็เลือกข้อสองครับ อ่า ถ้าสมมุติมีไอ้ตัวแดงๆขึ้นมาเนี่ย เราไปดูที่ quest ครับ quest เราจะได้ดอกไม้มา แล้วก็ quest ที่เรารับตอนแรกก็ยังอยู่ใช่ไหมครับผม ถ้าสมมุติเราได้ดอกไม้มาแล้ว ให้เรากลับไปที่ sevis ครับ อ่า แล้วเราก็กลับไปหา เอ็น พี ซี เควส sevis นะครับผม เพื่อที่เราจะส่ง quest กดคุยกับเขาครับ แล้วเราก็กดถัดไปเลือกส่งดอกไม้ครับผม ดูครับผม และตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เราก็สามารถรับ quest แล้วก็ส่ง quest ส่งขยะเพื่อเพิ่มชื่อเสียงแก่ตัวละครของเราได้แล้วนะครับผม ส่วนขยะที่เราจะใช้ส่งนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมมีขยะ sevis อยู่กองหนึ่งก็คือเป็นฟันปลาใช่ไหมครับผม เรามาดูกันว่า เอ่อ ขยะหนึ่งกองเราจะได้ค่าชื่อเสียงเท่าไหร่ ตอนนี้ค่าชื่อเสียงของผมนี่มี หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบห้า นะครับผม เรามาดูกันว่าถ้าสมมติเราส่งหมดหนึ่งกองเนี่ย ชื่อเสียงผมจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ แล้วยศผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเอาครับผม ตอนนี้ผมก็เอ่อส่งเอ่อ quest หมดแล้ว เรามาดูชื่อเสียงของเรากันนะครับผมว่าได้เท่าไหร่ ตอนนี้ชื่อเสียงของผมเนี่ยได้ทั้งหมด โอ้ สี่แสนสองพันสองร้อยหกสิบเก้า ครับผม แล้วยศของผมก็เป็น Invis แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ถือว่าคือขยะ sevis หนึ่งกองก็ได้ค่าชื่อเสียง เออ ตอนแรกผมมีเท่าไหร่นะ แสนแปด ก็ตอนนี้ได้สี่แสนเนาะ เออ ตีเป็นกลมๆ แสนแปด ตอนนี้ได้สี่แสน ก็ขยะหนึ่งกอง เราได้ค่าชื่อเสียงมาทั้งหมด เออ สองแสนสองเลยทีเดียวนะครับผม ก็ quest sevis เนี่ย เราสามารถรับได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบห้า จนถึง สองร้อยยี่สิบเก้า เรามาส่งได้เรื่อยๆจนค่าชื่อเสียงถึง สามสี่ ล้านเลยก็ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มี ไกด์มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนี้ผมจะมีเรื่องราวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆก็รบกวนเพื่อนครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมทำออกมาครับผม กับผมหลิว อาร์ จี ที ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ